สิย่างไป
พาถือกระต่อเนาะ
ติดต่อจังไงถ้าสิไงเหอะตอนนี้เลย
ง่ายๆแล้วอ่ะ
ตัดสุบกินนะเดี๋ยวกินสม
ส่งคือคนนี่
ไว้ย่างข้างล่างก็ได้ทางล่างก็ได้
ฮะ พอปะ
ย่างถ่ายคลิปย่าง ไว้ถ่ายข้างล่างก็ได้
ถ่ายทางหลังนะนะ
อยู่ข้างล่างอยู่
ให้คอยถ่ายทางหลัง ยังไว้ยังไว้ หาถ่ายทุกคน มาถ่ายกลังเดี๋ยว
ส่วนที่นี่ไก่ตัวด้วยนะ
ถามมันก็ยังออกดิ เมื่อนี่สิมาขุดจีล้อเนาะ
ว่าจะคืนอยากว่า
มีเสียม
ยังไงใช่ ฮะ
เอ้า
อะไร
เอา ไม่ทันอันนั้นนะ